วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาพระราชทานลายผ้าบาติก3ลาย ในโอกาสเปิดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีได้แก่ ผ้าบาติกลายพระราชทานปาเต๊ะร่วมใจเทิดไท้เจ้าหญิงสื่อถึงธรรมชาติอันบริสุทธิ์ วิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่งดงาม 2. ผ้าบาติกลายพระราชทานท้องทะเลไทย ด้วยแรงบันดาลพระทัยในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลและสิ่งแวดล้อมของท้องทะเลไทย และ 3. ผ้าบาติกลายพระราชทานป่าแดนใต้ สื่อถึงวิถีชีวิตและธรรมชาติของภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์ จึงได้ทรงออกแบบผ้าบาติกพระราชทานป่าแดนใต้ ด้วยทรงพระดำริให้เป็นการจุดประกายความคิดในเรื่องการอนุรักษ์ป่าฝนเขตร้อนที่มีระบบนิเวศอันอุดม